ทำไมคนใหญ่คนโตของญี่ปุ่นขอโทษเก่ง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หัวข้อนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะว่าเป็นความสงสัยส่วนตัวเลยนะคะว่าทำไมคนใหญ่คนโตของญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นนักการเมือง ข้าราชการ ดาราหรือแม้กระทั่งประธานบริษัทนะคะ เมื่อทำผิดแล้วถูกจับโป๊ะขึ้นมาเนี่ยก็ต้องมาแถลงข่าวขอโทษประชาชนก้มหัวร้องไห้ขอโทษขอโพยกันอยู่หน้ากล้องนะคะ หลังจากหาข้อมูลมาเนี่ยก็เจอคำตอบค่ะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมีเบื้องลึกที่เกิดจากวัฒนธรรมบางอย่างที่ถูกปลูกฝังกันมาอย่างยาวนานของคนญี่ปุ่นนะคะ มาค่ะพี่ชาจะเล่าให้ฟังค่ะ อาจจะวิชาการเป็นนิดนึงนะคะ แต่สิ่งนี้เนี่ยเรียกว่าวัฒนธรรมแห่งความละอายค่ะ วัฒนธรรมแห่งความละอายเนี่ยถูกใช้เป็นเครื่องมือในการควบคุมพฤติกรรมคนในสังคมญี่ปุ่นให้สงบสุขนะคะ และนี่เนี่ยก็เป็นทฤษฎีของรูธเบเนดิกต์ซึ่งเป็นปรมาจารย์วิชามนุษยวิทยาผู้เขียนหนังสือเรื่องดอกเบญจมาศกับดาบซามูไรนะคะ คุณรูธเนี่ยก็เข้าไปศึกษาลักษณะนิสัยประจำชาติของคนญี่ปุ่น จนเป็นที่แพร่หลายรู้จักกันดีทั่วโลกค่ะ รูธเบเนดิกเนี่ยวิเคราะห์นะคะว่าสังคมของคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นสังคมแบบกลุ่มนิยมนะคะ ให้ความสำคัญกับความสงบสุขของหมู่ชน ไม่ใช่สิทธิของแต่ละคนค่ะ ซึ่งเมื่อใครเนี่ยทำสิ่งใดที่ผิดแผกไปจากมาตรฐานอันดีงามนะคะ ก็จะถูกสายตาของคนในสังคมเนี่ยตำหนิไปด้วยนะคะ โดนกดดันจากคนในสังคมให้ต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบ และยอมรับกับผลของการกระทำของตัวเองค่ะ ซึ่งแนวคิดดังกล่าวนี้เนี่ยคนญี่ปุ่นจะถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆเลยนะคะ พ่อแม่ชาวญี่ปุ่นเนี่ยจะสอนให้ลูกไม่ฝ่าฝืนกฎระเบียบและประเพณีค่ะ โดยสอนว่าห้ามทำอย่างนั้น ห้ามทำอย่างนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะถูกหัวเราะเยาะหรือว่าโดนตำหนินะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยทำผิดถูกตำหนิแล้ว พ่อแม่ก็จะถูกตำหนิจากสายตาของคนในสังคมไปด้วยนะคะ นอกจากครอบครัวแล้วเนี่ยในโรงเรียนนะคะ เด็กๆเนี่ยก็จะได้รับการอบรมสั่งสอน เรียนรู้วิธีการเข้าสังคมที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับการยอมรับจากคนในสังคมนะคะ แต่ถ้าหากว่าเด็กเนี่ยทำไม่ได้ ทั้งเด็กและครอบครัวก็จะถูกตำหนิและอยู่ยากในสังคมที่ให้ความสำคัญกับกลุ่มสูงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักการเมือง ข้าราชการ นักร้อง นักแสดง หรือแม้กระทั่งหัวหน้าชมรมกีฬาในโรงเรียนนะคะ หากได้ทำผิดพลาดใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนนะคะ การออกมาขอโทษเนี่ยคือสิ่งแรกที่อยู่ในโปรแกรมการใช้ชีวิตของคนญี่ปุ่นไปแล้วค่ะ เกริ่นกันมาเยอะแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยเรามาดูเคสการทำผิดที่นำไปสู่การขอโทษ และการแสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำนั้นกันค่ะ เคสแรกนะคะ เป็นเรื่องของยูกิโอะฮาโตยามะ อดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นที่ได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย เขาเนี่ยได้ขอลาออกจากตำแหน่งด้วยตัวเองนะคะ เนื่องจากคะแนนนิยมเนี่ยลดน้อยลง แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องการไม่ย้ายฐานทัพสหรัฐออกจากเกาะโอกินาวา ซึ่งถือว่าไม่รักษาสัญญาที่ให้ไว้ในช่วงหาเสียงค่ะ นอกจากจะขอโทษประชาชนและลาออกจากตำแหน่งแล้วเนี่ย เขาเกษียณตัวเองและถอนตัวออกจากการเมืองไปเลยนะคะ เคสที่สองนะคะ มาซาฮิโร่ อิมามุระ คนนี้เนี่ยเป็นอดีตรัฐมนตรีที่ดูแลฟื้นฟูพื้นที่ประสบแผ่นดินไหวโทโฮคุค่ะ เขาประกาศขอลาออกจากตำแหน่งหลังจากที่พูดไม่คิดนะคะ เพราะเขาเนี่ยดันพลั้งปากค่ะไปพูดว่าอาจจะเป็นเรื่องดีที่เหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่โทโฮคุไม่ได้เกิดกับโตเกียว ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยจะเกิดความเสียหายในระดับที่คาดคิดไม่ถึง ก็เป็นประเด็นอ่อนไหวนะคะ ที่ทำร้ายจิตใจของผู้ประสบภัยอย่างมากเลยนะคะ แล้วเสียงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็ทำให้เขาต้องประกาศลาออกจากตำแหน่ง เพื่อแสดงความรับผิดชอบจากคำพูดที่ไม่คิดของเขานั่นเองค่ะ เคสที่สามนะคะ อดีตนายกรัฐมนตรี นาโอโตะคัง ประกาศลาออกจากตำแหน่ง หลังจากโดนเรียกร้องจากทั้งฝ่ายค้าน และก็เสียงจากประชาชนด้วยเหตุผลที่ว่าตัวเขาเนี่ยควบคุมวิกฤตนิวเคลียร์ที่จังหวัดฟุกุชิมะและฟื้นฟูประเทศจากภัยพิบัติได้ไม่ดีพอค่ะ ซึ่งตัวนายกเนี่ยก็ออกมาขอโทษ และน้อมรับความผิดที่เขาทำได้ไม่ดีพอ และขอลาออกจากตำแหน่งในที่สุดค่ะ เคสที่สี่ โยอิจิ ทากาฮาชิ คนนี้เนี่ยเป็นที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจของนายกสุกะ นายกคนปัจจุบันนั่นเองนะคะ เขาเคยเขียนข้อความลงทวิตค่ะว่า ปัญหาโควิดในญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อย เท่านั้นล่ะค่ะ เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ไม่พอใจจากประชาชนทันทีนะคะ จนทำให้เขาเนี่ยต้องลบทวิตในเวลาต่อมา แล้วต่อมานะคะ นายกสุกะเนี่ยก็ได้ออกมาแสดงความเสียใจต่อทวิตที่ไม่เหมาะสมของที่ปรึกษา ก็ยิ่งสร้างความกดดันจนเขาต้องออกมาขอโทษ และขอแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงแค่เคสบางส่วนนะคะ ที่แสดงให้เห็นถึงการที่คน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำเนี่ยทำผิดออกมาแสดงความขอโทษ และรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองนะคะ เพื่อแสดงให้สังคมเนี่ยเห็นว่าตนเนี่ยละอายใจจริงๆ และได้สำนึกต่อความผิดที่ก่อนะคะ ซึ่งการขอโทษและการออกมาแสดงความรับผิดชอบเนี่ยก็จะช่วยให้ความโกรธของคนในสังคมนั้นเนี่ยเบาบางลงค่ะ ในสังคมไทยเนี่ยเราอาจจะได้เห็นการออกมาขอโทษออกสื่ออย่างจริงใจไม่บ่อยนักนะคะ ก็ไม่ได้อยากเปรียบเทียบกับญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าคนในแต่ละประเทศเนี่ยก็คงจะมีวิธีการจัดการกับความผิดพลาดที่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่จริงๆแล้วการขอโทษอย่างจริงใจนี่แหละค่ะ ที่อาจจะเป็นประตูที่นำไปสู่การรับฟังเหตุผลก็เป็นได้นะคะ และถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ คนทำจะได้มีกำลังใจในการผลิตผลงานใหม่ๆออกมาอีกได้เรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ